อยู่ตรงนี้คือสวรรค์สุดๆแล้วอะ
ถูกต้องอ่ะ
ท้อนก็จะมาเป็นผลลัพธ์ของคุณครูเลยว่า ไม่เหนื่อยอะทำง่ายมากอะ มันจะมีอะไรแบบนี้เนาะรู้สึกว่าที่ครูให้เนี่ยมันโคตรมหาศาลนะทุกคนมันโคตรเป็นของขวัญที่มหาศาลและล้ำค่าที่สุดในชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้เลยอะ
คนหัวลุก
คือแบบเราเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่อีก บางทีแล้วก็หลงลืมแล้วก็ไม่อันนี้ไปแต่การฝึกในโรงเรียนซอสเนี่ยมันทำให้เราเห็นคุณค่าให้เรารู้ให้เรากลับมาที่ว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้ขาดอะไรเลยเราอุดมสมบูรณ์มากเรามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเราก็ แล้วกลายเป็นความรู้สึกที่เราได้รับตรงนั้นแหละมันจะเรียกของขวัญที่เราปรารถนาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
จะร้องตาม
ก็บอกไป
ร้อยบอกดีใจมากเพราะว่าไม่รู้จะพูดคำไหนกับสิ่งที่คุณครูทำมันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นอริยทรัพย์ในแต่ละคลาสที่เราไม่เคยได้ยินจากไหนมาก่อน
ใช่มันยิ่งใหญ่ เพราะว่าเราอะหลงลืมไปหมดเลยอะเราลืมเราถูกให้ลืมไปหมดเลยอะมันเป็นธรรมชาติที่เกิดมาต้องมีแบบต้องลืมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอเราไปจดเราไปดูที่เราจดไว้อะโอ้โหอ๋อมันก็ทำให้แบบ การฝึกฝนของเรามันทำให้รู้ที่มาที่ไปจนแกะรอยตัวเองชีวิตตัวเองได้อะมันปลดล็อกก็ทำได้เองอะแต่ต้องมีคู่มือคัมภีร์จากในคอร์สของคุณครูเนี่ยแหละ
ใช่แล้วบางทีเราทำอย่างเช่นเวิร์กช็อปในโรงเรียนซอสใช่ไหม
เอามาแกะมาอะไร ใช่ ใช
เราบาง่ทีอ่ะเราก็จะรู้แค่ว่า ทำอ่ะฉันก็ขอบคุณชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมล่ะ
อืม
แต่เวิร์กช็อปที่คุณครูให้มันไม่ใช่แค่สิ่งนั้นไงแต่มันคือมีปัญญา
จริง ใช่
back up ว่ามันเป็นแก่นยังไง่ทำไมถึงต้อง
ใช
คืออะไร มันกระจ่างเลยอ่ะในโรงเรียนซอสอ่ะ
อืม ใช่ แล้ววันนี้เนาะท้อนมาแล้วอ่ะท้อนก็ไม่รู้ว่าฝึกฝนมาระดับเนี้ยแล้วมันคือระดับไหนแต่รู้สึกว่าตัวเอง up level up level ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วก็ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากจะถามอะไรเงี้ยค่ะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยเนาะ พิมพ์เข้ามาได้เลย
อยากจะถามมาเปิดให้ถามเลยเหรอ
ใช่แต่ที่ท้อนจดมาแล้วอยากจะเอามาให้อ่ะก็คือท้อนอยากจะมาบอกอยากจะมาช่วยครูอ่ะคือเข้าไปแล้วอ่ะมันอิ่มมากมันร้องไห้มันปิติทุกครั้งที่รู้สึกว่าจะมาเป็น
สุดยอดมาก
ส่วนหนึ่งที่จะมาร่วมขยายไปกับครูอ่ะเพราะว่าแบบ ครูสร้างเขาเรียกว่าสร้างอะไรอ่ะสร้างขุมทรัพย์สร้างสมบัติอันมหาแบบ ประเมินค่าไม่ได้ล้ำค่ามากๆไว้ให้พวกเราแล้ว
ขนลุก
ซึ่งครูพยายามจะบอกแต่เราฟังกว่าจะได้ยินอ่ะทุกคนแม้กระทั่งท้อนเองก็เหมือนกันฟังครูแล้วก็ ไม่ได้ยินจนต้องให้เวลากับตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ที่มันเงียบสงบนิ่งจริงๆมันถึงจะได้ยินโหขนลุกเหมือนกัน
โอ้ยขนลุก ขนลุก ทั้งตัวเลยแม่เจ้า
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าที่ครูให้เนี่ยมันโคตรมหาศาลนะทุกคนมันโคตรเป็นของขวัญที่มหาศาลและล้ำค่าที่สุดในชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้เลยอ่ะ
ขน หัวลุก
คือแบบเราเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่อีก บางทีแล้วก็หลงลืมแล้วก็ไม่อันนี้ไปแต่การฝึกในโรงเรียนซอสเนี่ยมันทำให้เราเห็นคุณค่าให้เรารู้ให้เรากลับมาที่ว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้ขาดอะไรเลยเราอุดมสมบูรณ์มากเรามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเราก็ แล้ว กลายเป็นความรู้สึกที่เราได้รับตรงนั้นแหละมันจะเรียกของขวัญที่เราปรารถนา เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
จะร้องตาม
ต้องบอกไป
ร้อยบอกดีใจมากเพราะว่าไม่รู้จะพูดคำไหนกับสิ่งที่คุณครูทำมันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นอริยทรัพย์ในแต่ละคลาสที่เราไม่เคยได้ยินจากไหนมาก่อน
ใช่มันยิ่งใหญ่ ใช่พอท้อนมาแกะตัวเองดูใช่มาแกะตัวเองดูมาเห็นพี่ครูให้เขียนโอ้โหนี่มันของขวัญหล่นรัวรัวใส่เพชรหล่นรัวมากนี่นานี่มันคือของขวัญที่เราจงใจบ้างไม่จงใจบ้างสร้างเองขึ้นมาทั้งนั้นนี่นา
เราไม่เคย
ใช่ ถ้า ใครพร้อมเปิดรับตั้งจิตปักธงไปเลยว่าปรารถนาสิ่งใดอยากได้ยินอะไรอยากได้โค้ชครูที่ใช่อะไรเงี้ยคือทอนก็ไปมาหลายที่เหมือนกันนะทอนก็จ่ายให้กับเรื่องนี้ไปมาหลายที่เหมือนกันนะ แต่มาตรงครูพลอยเนี่ยคือแบบปลดล็อกในคำถามที่เราเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไม่รู้อะไรอ่ะคุณครูมาปลดล็อกให้หมดเลย ใช่
แหงจุดๆจะร้องไม่ไหวแล้ว
แล้ว
ท้อง
ก็อยู่ดีๆแล้วก็หัวเราะเนี่ยเข้าใจไหม
นะ
คือน่ารักที่สุด
เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็น้ำตาแตกเดี๋ยว
ใครจะเข้าใจเราไหมเนี่ย
<laughs> มันฟินมากเลยอ่ะ คิดดูสิว่าแบบหายใจก็ร้องไห้ลมพัดเบาๆก็ฟินทำไมมันมีความสุขได้ขนาดนี้
ใช่เมื่อวานนี้ ร้องไปหลายยกมากเดี๋ยวร้องเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวร้องเดี๋ยวหยุดทีแรกเราก็งงเขาร้องอะไรกันคือมันไปมันเป็นไปตามธรรมชาติคำว่าสัจธรรมอะเนาะสัจจะก็คือความจริงธรรมก็คือธรรมชาติความจริงที่มันเป็นธรรมชาติที่มันหนียังไงก็หนีไม่พ้นยังไงมันก็คือแก่นยังไงทุกคนก็ต้องมา ใช่
มันมาเองมันไม
ไปทัวร์หรือ่
ใช่แบบเราต้องเค้นนะเว้ยมันออกมาใครจะมาร้องไห้ปิติสุขได้ขนาดนี้
ไปทัวร์ก่อนก็ได้ ใช่ แต่ถ้าไม่ถึงเวลาก็คงยังไม่ใช่เนาะต้องฟังให้ได้ยินจริงๆแล้วพ่อทอนก็เคยไปทัวร์มาก่อนแล้ว
มันปิติชีวิตมากๆไงมัน
ใช
พูดไม่ได้นะเคยลิ้มรสหรือยังน้องแบบมีความสุขอิ่มเอมเป็นความ
่ <laughs>
เกือบทุกวันน่ะ
ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปเลยอ่ะคือมันฟินสุดๆไปเลยอ่ะมันแบบโอ้ย เราได้ตื่นรู้เนาะ คือทอนก็จะมาบอกว่าที่เข้ามาทำไมถึงไปตรงนี้ถึงหอมหวานทำไมแบบพื้นที่นี้ถึงแบบ เหมือนที่ครูบอกแหละว่าคือแบบไปตรงไหนก็มันไม่ฟินแล้วมันไม่สนุกแล้วอ่ะคือกลายเป็นว่าพื้นที่ที่น้อยกว่านี้เราไม่ enjoy แล้วอ่ะกลายเป็นว่าแบบว่า
ถูกต้อง
อยู่ตรงนี้คือสวรรค์สุดๆแล้วอ่ะ
ถูกต้องอ่ะ
ทอนก็จะมาเป็นผลลัพธ์ของคุณครูเลยว่า ไม่เหนื่อยอะทำง่ายมากอะ มันจะมีอะไรแบบนี้เนาะคือแบบทำไมอะเป็นตัวเองแบบสบายสบายชิลๆไม่เหนื่อยเลยแต่แค่เอาหูมาฟังปัญญาเอาหูมาช้าล้างโคลนเก่าๆความเชื่อที่ไม่ใช่ออกแล้วท้อนเคยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวโดยที่แบบเอ้าเราเข้าใจว่ามันดีมันถูกมันใช่แต่เฮ้ยมันพลิกสุดๆเลยอะไรเงี้ย
โอ้ยขนลุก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 
ใช่ แบบโอ้โหมันโอ้จริงอะแล้วเราไม่ต้องมาเราไม่ต้อง
แพง แพงแชร์เลยแชร์เลย
เออ
แพงมาก
คือพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเท่านั้นเลยอ่ะมันใครพูดยังไงก็ไม่เท่ากับเราเจอด้วยตัวเองทุกๆอย่างทุกๆอะไรมันมีคำตอบมา
ใช่
ให้ตัวเราเองได้รู้ชัดรู้แจ้งหมดเลยอ่ะอืม
ปัญญาผ่านประสบการณ์น่ะที่เราเจอแต่ละวันแล้วเราแต่เรารู้ไงเนี่ยเหมือนโรงเรียนซอสใช่ไหม
ใช่ อืม
เหมือนแต่ละคอร์สของคุณครูเช่นกัน พอเราได้เข้าอ่ะมันแพงมากมันไม่เคยได้ยินอะไรพวกนี้มาก่อน โรงเรียนซอสแต่ละ day แต่ละ day ก็แพงปลุกพลังก็แพงสัมผัสไปคือเนี่ย
อืม
เราเก็บเราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วคนเขา
แพงทุกอย่าง
คือเราปักธงแน่นเลยนะเพราะมันฟังแล้วมันกระจ่างฟังแล้วมีความสุข อิ่มเอมได้ทำแล้วมันโคตรสุดยอดทีนี้
ใช่
พอเราเขาเรียกว่าไปในพื้นที่ที่มันน้อยกว่านั้นน่ะเขาเข้าใจในพื้นที่น้อยกว่านั้นไหมเราจะรู้เลยว่าไม่ใช่ที่ของฉัน
อืม ใช่ ใช่
แล้วเรารู้เลยว่าบานของเราอยู่ไหนเพราะเราปักธงไง
ก็เหมือน้เราอยู่ในที่ เย็นๆอ่ะเราอยู่ในแบบเราอยู่ในคาเฟ่สวยๆสบายๆแต่จังหวะที่เราต้องออกไปแบบไปโดนแดดอะไรเงี้ยนะเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยอยู่ในนี้สบายเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันร้อนเฮ้ยขนลุกอ่ะแม่เจ้า
<laughs>
จริงๆนะเราไปพื้นที่อะไรที่มันน้อยกว่าความรักความอิ่มเต็มความเบิกบานเหมือนเราฝึกตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปใช่ไหมล่ะทำเวิร์กช็อปทุกวันโอ้โหผ่านมามันไม่ใช่น้อยๆนะแต่ทีเนี้ยพอเราเข้าไปในพื้นที่อะไรที่มันน้อยกว่านั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ อืม
มันรู้เนิ่นเลยอ่ะ
ภาษาซอสออกเลย
ภาษาซอสออกเลยว่าไม่ใช่แล้วเราก็พอเราพูดว่าพอเราได้ยินตัวเองแล้วเราแบบว่า
ภาษาซอสออกเลยใช่
มันไม่ใช่บ้านฉันอยู่ตรงไหน
อื ม
เราสบายใจเลยอ่ะเขาเข้าใจคำว่าโล่งเลยไหม
ใช่แล้วก็จะเข้า